หลังจากตึกแหได้แล้วครับบาดนี้มันหลายโพด ขยายพันธุ์มาทางนี้อีกบาดนี้ <laughs> เอาอีกบ่อหนึ่ง นะฮะเฮาก็บ่ต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยาก นะครับได้ตามหลักพอเพียงของเฮา นะครับ มันมีอยู่มีกินก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับเฮาได้มันหลายโพดก็สิกินว่าดอก ตัวนี้ต้อง เป็นการประหยัดครับรุ่นนี้กินได้แล้วนี่เอาขึ้นเลย ย่างหมูนี่ กินไปกินตัวน้อยปล่อยก่อนครับตัวน้อยก็ปล่อยก่อน ลงไปเอาลงตายมันก็ตาย ตัวนี้ ปล่อยอีก อะไรเงี้ยกินมันไม่พอกินก็จังกินเนาะครับ ของคู่ หมดเฮ็ดจังซี่ ของผู้อื่นเพิ่นหลายเพิ่นก็สิซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ของผมกินระดาครับออกลูกหลาย นะครับบ่ต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยาก รับรองประหยัดนะครับกินลงไปหมดปีคือกัน หลายปีกับตัวนี้คือกัน
ตัวใหญ่ๆตัวละโลก็มี
ตัวนี้กับโลคือกัน ฉะนั้นเราบ่ต้องตกใจครับมันขยายพันธุ์ของเขาดอก บ่ต้องไปซื้อไปหายากคันเฮาเข้าใจวิธีการ นะครับ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้พันธุ์ปลากินระดาครับนี่มาเลยครับผมขายให้ถึกๆโลละ50
เอาตะเพียนติดมาแล้ว
บาทครับขายโล50ดิ นะครับมันก็ตัวนี้เด้ครับนี่มันลูกผสมพร้อม นี่บ่ทันยีเต็มที่ครับนี่ ไปกินบ่เบิดคำเฮาสิกินซ้ำสิเลี้ยงน้ำสะ
เอาลงนี่ก็ได้
ปล่อยเลยเดี๋ยวไปครับ ตัวนี้ปล่อย ไอ้ตัวแล้ว
สาม
พอไป
ไปวัดน้ำเนี่ย
โอ้ไปวัดน้ำเนี่ยเห็นปะ เห็นแล้วต้อง อย่าลืมวัด นะครับ เขาไปให้หลวงพ่อน้ำหลวงพ่อก็คือเงาเฮาล่ะ เป็นบ่มีสาได้หลวงพ่อ <laughs> เฮ็ดบุญเพื่อศาสนาน้ำครับกันว่าเฮ็ดศาสตร์นี้ศาสนา บ่มีแนวกินเด้ ครับ เราก็ต้องเฮ็ดเนี่ยเพื่อสังคมนะครับ นำ ที่เกิดประโยชน์กว่าครับ มันมีอีหลีนรกสวรรค์มันมีอีหลีนั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดกะไปนะครับตัวน้อยเขาก็ปล่อย ตัวนี้เขาก็จำได้ครับ
แม่
หักยัง
บิ๊กโพ
นะครับติดจัง
โอ้ตัวนี้จะปล่อยได้นี่
ตัวเลย
7 เดือนเลย
ตัวนี้เก็บแตกกับพวกคนสิปล่อยครับตัวนี้เอาวะนี่พ่อไป เอาไป
ว่าอะไรก็ได้ว่าอะไร
ฮะ
ว่าอะไร
พอแล้วเตะ
แล้วพ่อกับแม่บอกนะ
เอาละ
นี่ตัวนึง
ติดตัวนี้อยู่ติดบิ๊กโพ นะครับ เอาตัวสิปล่อยกัน ส่วนเพิ่นเพื่อบิ๊กโพนี่ ต้องระวังครับบ้านเฮาว่ามันตอดเก่งนี่ มันกางแขนกางขาไปถ่าเราดิ คำบ่ได้เลย ปวดขี้แตกคุณแล้วผู้ปวด <laughs> นอนสอดแจ้งบ่รับเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย แต่ว่าหักแยงมันครับปลอดภัยก่อนนะครับแยงมันมีอยู่3อันพุ่นละ เนี่ยอันนึงอยู่หลังนี่กับบักอัศจรรย์นี่ครับ บ่ได้บ่โดนบ่จักดอก แต่บ่มีเวียกก็เอามาตอดเล่นกับม่วนดีกันอยู่เด้พี่น้อง <laughs> พ่อได้เมียจมอยู่พ่อได้หน่วยคนอยู่ <laughs> เนาะ เจ็บครับถ้าเจ็บบิ๊กโพด้วยกันครับนี่ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อได้ครับสั่งซื้อได้บิ๊กโพมีขายครับ แต่ว่าขายเป็นปลากินว่ามันขายพอพันแม่พันดี นะครับ ขายโลละ ด้วยกันครับ อันนี้ผมขายโลละ80 บาทครับนี่อันบิ๊กโพนี่ นะครับเนื้อนุ่มมันคือปลานั่นครับ มันคือกันกับปลาเนื้ออ่อนนะครับคล้ายๆปลาเนื้ออ่อนเลย กินแซ่บเฮ็ดได้อาหารได้หลายเมนูครับ พวกบางๆนี่ทอดกรอบนะครับหรือว่าปลาราดพริกหยังได้เบิดครับหนึ่งบักนาวได้เบิดแซ่บกว่ามันบ่คือปลาสวายครับ โอ้ยพี่น้องผู้สนจิตสนใจครับนี่ อย่าลืมตรงมาหากู้หม้อแมงครับมีขายหรือโทรมาก็ได้ครับ รับรอง ได้ของแท้ครับ <laughs> เอาฝากน้ำนะครับฝาก ติดตามกดติดตามให้ผมน้ำครับกดแชร์กดไลค์น้ำครับขอบคุณครับเอาบ๊ายบายครับ